ตำนานกระสือคำสาปแห่งรัตติกาล ได้ยินเรื่องเล่าที่เขาเล่าต่อตอนกันมาบ้างไหม เรื่องราวชวนคนหัวลุกที่เกิดขึ้นในคืนเดือนมืด คืนที่เงียบสงัด มีแต่แสงจันทร์ส่องสว่าง วิญญาณร้ายจะออกจากที่ซ่อนของมัน มันคือกระสือ ปีศาจร้ายในคราบหญิงสาวซ่อนตัวอยู่ใน เละและรอเวลารอเวลาที่จะออกหาเหยื่อผู้โชคร้ายชาวบ้าน เขาละก็กลัวผีกระสือกันจะแย่ ได้ยินเสียงร้องโหยหวนทีไร ได้กลิ่นสาบเลือดคาวคลุ้งมาแต่กล เมื่อไหร่ รู้กันทันทีว่ากระสือออกมาแล้ว ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านตอนกลางคืนกลัวกลัวเป็นเหยื่อความตายอันน่าสยดสยองของมัน กระสือไม่ใช่แค่เรื่องเล่าที่เล่าหลอกเด็ก แต่มันคือฝันร้ายเป็นความกลัวที่ฝังลึกอยู่ในใจคนทุกคน เป็นเครื่องเตือนว่าความชั่วร้ายมันแฝงตัวอยู่ทุกที่ทุกเวลา รอเวลาที่จะโผล่ออกมา ทรายจากเด็กสาวสู้ฝันร้ายทรายเป็นเด็กสาวธรรมดา อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กเทงริมแม่น้ำ หน้าตาน่ารัก ผมยาวสลวยดวงตาเป็นประกายใครก็รัก และเอ็นดูทราย เธอใฝ่ฝันอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ เธอเป็นเด็กกำพร้าแม่อยู่กับพ่อแค่สองคน แต่ทรายไม่เคยยอมแพ้ เธอขยันช่วยพ่อทำงานบ้านทุกอย่าง แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตของทรายก็เปลี่ยนไป ตลอดกาลเมื่อเธอต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่น่ากลัว เหตุการณ์ที่ทำให้ทำให้เธอต้องใช้ชีวิตอยู่กับความมืดมิดไปชั่วกาล คืนแห่งการเปลี่ยนแปลงสัมผัสต้องสาปคืนนั้น ไม่มีแสงจันทร์มีแต่ความมืดมิด ปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ทรายสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกรู้สึกกระหายน้ำอย่างหนัก เธอเดินโซเซไปที่ครัวทันใดนั้น นั่น ทรายก็รู้สึกเวียนหัวร้อนร้อนเหมือนไฟฟ้าเผาโทหายลงไปกอราว ทรายลงไป กองกับพื้นร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด เสียงกรีดร้องของทรายดังก้องไปทั่ว แต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครมาช่วยเธอได้ทันรุ่งเช้า ชาวบ้านพบร่างของทรายนอนตายอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ไล่ล่าท่ามกลางเงาสัตว์พลูหรือมิตัน ข่าวการตายของทรายแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน บางคนว่าเธอถูกกระสือฆ่า บางคนว่าคือกระสือเสียเอง คืนหนึ่งเข้มเพื่อนชายที่แอบหลงรักทรายมานาน ชวนชาวบ้านออกตามล่ากระสือเข้ม เชื่อว่ากระสือคือต้นเหตุการตายของทราย เสียงหมาหอนเสียงจักจั่นดังรงไปทั่วยิ่ง ทำให้บรรยากาศดูน่ากลัวคึมคัมฝันกับชาวบ้านเดินตามเสียง จนไปถึงป่าท้ายหมู่บ้านนั่นไง กระสือ เสียงตะโกนดังขึ้นทุกคนมองตามไป เห็นแสงไฟริบหรี่ลอยไปลอยมาอยู่กันใจ กับดักแห่งหัวใจรักต้องห้าม เข้มกับชาวบ้านวิ่งไล่ตามแสงไฟไป จนแสงไฟนั้นหยุดลง ทุกคนมองเห็นผู้หญิงชุดขาวลอยอยู่กลางอากาศ ทราย เข้มร้องเรียกความตกใจ ผู้หญิงคนนั้นคือทรายจริงๆ แต่ร่างกายของเธอกลับ เข้ม อย่าเข้ามาใกล้ฉัน ฉัน ทรายพูดตะกุกตะกัก เธอไม่กล้าสบตาเข้ม กลัวว่าเข้มจะรับไม่ได้ ที่เห็นเธอเป็นแบบนี้ ทรายเกิดอะไรเห็น ทรายเกิดอะไรขึ้น ใครทำกับเธอแบบนี้ เข้มพยายามเข้มความกลัว เดินเข้าไปหาทรายช้าฟ้า บทสรุปแห่งโศกนาฏกรรมมนุษย์หรืออสูรกาย อย่าเข้ามา ฉันไม่อยากทำร้ายนาย ทรายร้องห้าม น้ำตาไหลพราก เธอพยายามถอยหลัง แต่ร่างกายกลับไม่ยอมทำตาม ทรายฉันไม่กลัว บอกฉันมา เกิดอะไรขึ้น ใครทำกับเธอแบบนี้ เข้มยังคงเดินเข้าไปหาทรายอย่างช้า ฉัน ฉันเป็น กระสือทรายหลับตา เปียพูดออกมาในที่สุดไม่จริง ทราย เธอโกหกฉันใช่ไหม เข้มส่ายหน้าไม่ยอมเชื่อ ฉันขอโทษ ฉัน ทรายร้องไห้ด้วยความเสียใจ เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป ทราย คำร้องเรียก เมื่อเห็นร่างของทรายสั่นเทา ก่อนจะลอยหายไปในความมืด เข้มทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลริน เขาทั้งดีใจและเสียใจ ดีใจที่ทรายยังมีชีวิตอยู่ แต่เสียใจที่เธอไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ตำนานของกระสือนั้นยังคงเป็นปริศนา ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้ว มนุษย์กับอสูรกายต่างกันตรงไหนกันแน่